ขอขอบคุณนะครับคุณพลอย 100 บาท ค่าน้ำชาครับ สู้ๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ ในขณะเดียวกัน บนพื้นผิวของทะเล เฮ้ย นี่ เจ้านะได้ยินเรื่องราวของมนุษย์สองคนที่ถูกจับได้เมื่อไม่กี่วันก่อนหรือไม่กัน เฮ้ย ข้าว่าเรื่องนี้นั้นได้ยินไปทั้งเผ่าของพวกเราแล้วมั้ง ข้าได้ยินมาว่าท่านหัวหน้าเผ่านั้นเรียกหนึ่งในมนุษย์ผู้นั้นว่าท่านทูตศักดิ์สิทธิ์และได้พาพวกเขาเข้าไปยังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขุนวู เฮ้หรือว่าท่านทูตศักดิ์สิทธิ์คนนั้นจะนำต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขุนวูที่อยู่ภายใต้การครอบครองของเผ่าหอยใบมีดมาให้กับพวกเราอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เรื่องนั้นมันก็ยากที่จะพูดหน่อยนะ เผ่าหอยใบมีดนั้นได้ครอบครองต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขุนวูมาเป็นเวลาหลายปี และความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นก็น่าจะแข็งแกร่งกว่าพวกเราในตอนนี้เป็นอย่างมาก แม้ว่าจะมีท่านทูตศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือพวกเรา แต่ข้านั้นก็คิดว่าน่าจะยากอยู่พอควรนะ เฮ้ย นั่นสินะ เอ๊ะหา นั่นมัน เสียงอะไรกัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมจู่ๆพื้นผิวน้ำมันถึงได้ รู้สึกเหมือนว่ามันกำลังจะเดือดเลย หา เดือดอย่างนั้นเหรอ หลอข้าเล่นแน่ ไม่สิ เจ้าลองสังเกตดู รู้สึกเหมือนว่า ตอนนี้บรรยากาศมันเริ่มร้อนขึ้นหรือไม่กัน หา นั่นสินะ ข้าเองก็รู้สึกว่าเป็นเช่นนั้น และทันใดนั้นน้ำที่กำลังเดือดๆก็ได้ปะทุขึ้นมา นั่นไง เขาว่าดูท่าไม่ดีแล้ว รีบออกจากที่นี่เร็วเข้า เฮ้ย บ้าเอ้ย เมื่อครู่นั่นมันไม่ใช่น้ำนี่ นั่นมันไฟชัดๆเลย นั่นสิ นี่มันเปลวไฟอะไรกัน ทำไมมันถึงได้ดูน่ากลัวเช่นนี้ แต่ว่านะทำไมจู่ๆไฟมันถึงได้ผุดขึ้นมาจากก้นทะเลได้กันล่ะ ข้าว่านี่มันช่างแปลกๆนะเว้ย นี่ข้าว่าเจ้าอย่าเพิ่งมองข้างบนนั่น เจ้าดูข้างล่างก่อนสิหาข้างล่างอย่างนั้นเหรอ หาทะเลมันกำลังถูกแหวกออกอย่างนั้นเหรอ นั่นนะสิ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เหตุใดทะเลถึงได้แยกออกจากกันเช่นนี้ ห่างออกไปหลายหมื่นลี้ณส่วนที่ลึกที่ใดสักแห่งในทะเลแดนใต้ ราชาแห่งทะเลแดนใต้ ชินหมิง เอ๊ะหา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน ความรู้สึกเช่นนี้ หรือว่าจะมียอดฝีมือที่ทรงพลังปรากฏตัวในดินแดนทะเลแดนใต้ของข้า <laughs> ยักษ์ชา มาหาข้าเดี๋ยวนี้ องค์ราชัน ข้ายักษ์ชา อยู่ที่นี่แล้ว นี่ เจ้านั้นมุ่งหน้าไปทางเหนือ และสืบหาเบาะแสว่าใครกันที่กำลังแสดงพลังมากมายเช่นนี้ในดินแดนของเรากัน เมื่อเจ้าทราบแล้วให้กลับมารายงานข้าในทันที และโปรดจำไว้ว่าเพียงแค่สังเกตการเท่านั้น ห้ามมีการต่อสู้เกิดขึ้น คนผู้นั้นน่าจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก น้อมรับคำบัญชาฝ่าบาท หลายวันต่อมา ณ ที่ตั้งของต้นไม้คุนวู ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คุนวูที่หล่อเลี้ยงเผ่าของพวกเรามานานนับหมื่นปี ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ไปได้ <laughs> นั่นนะสิ เปลวเพลิงนี่มันลุกโชนอยู่มาก็3 วัน 3 คืนแล้ว แม้แต่น้ำทะเลที่บริเวณรอบๆ มันก็ได้เหือดแห้งไป มีหนำซ้ำสถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดเลย ตั้งแต่ที่หัวหน้าเผ่าเข้าไปยังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คุนวูก็ยังไม่มีการติดต่อใดๆกลับมา นั่นสินะ ถ้าว่าเป็นเช่นนี้ต่อไป ดูท่าว่าเผ่าของพวกเราคงต้องออกจากที่นี่ที่อาศัยอยู่มานานนับหมื่นปี เกิดอะไรขึ้นกัน หรือว่าสวรรค์นั้นต้องการทำลายล้างเผ่าอัคคีของพวกเรา เฮ้ยบ้าเอ้ย ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ต่อไป พวกเรานั้นคงได้ตายกันแน่ๆ เจ้าไฟบ้านี่ มันเผาผ่านมาแล้ว กี่วันกันแน่ 2 หรือว่า 3 วันอย่างนั้นเหรอ แล้วนี่ไอเด็กบ้านั่นมันไปอยู่ที่ไหนทำอะไรกัน ถึงไม่มาหยุดไฟนี่สักที เฮ้ย เจ้าหนู เจ้าคงไม่ได้เผาไฟจนตัวตายไปแล้วหรอกใช่ไหม นี่ท่านต้วน ต้องไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นกับท่านทูตศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ใช่แล้วล่ะ นี่ท่านต้วน ข้านั้นก็คิดเหมือนกันกับท่านพ่อนะ ถ้าเกิดว่ามีบางอย่างนั้นเกิดขึ้นกับท่านทูตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เปลวเพลิงนี้ก็คงจะเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วล่ะ แต่ท่านลองมองดูให้ดีสิ ดูเหมือนว่าพวกเรานั้นจะอยู่ข้างในนี้อย่างปลอดภัยนะ นั่นหมายความว่าท่านทูตศักดิ์สิทธิ์นั้นกำลังควบคุมเปลวเพลิงนี้อยู่ <laughs> ไม่มีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ ข้าจะกลายเป็นปลาย่างอยู่แล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ต่อไป ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้เป็นปลาก็ตามเถอะ เฮ้ย เจ้าลองคิดให้ดีๆสิ ถึงแม้ว่าพวกเราจะอยู่ข้างในนี้อย่างปลอดภัย โดยไม่โดนเปลวเพลิงนั่นก็ตาม แต่ลองคิดให้ดีๆสิ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้ต่อไป ไม่นานไม่นานพวกเราต้องตายอย่างแน่นอน ตายเพราะร้อนตายยังไงล่ะ เฮ้ย ไอ้เจ้าหนูนั่นตั้งแต่ที่ย่างเจ้าหัวกระเบนนั่นไป ไม่เห็นจะพูดอะไรต่ออีกเลยสักคำเฮ้ย หา นั่นมัน หา นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ดูนั่นสิ น้ำที่มันแยกออก มันกำลังจะถล่มลงมาแล้ว ตายคราวนี้ได้ตายแน่ๆเฮ้ย พวกเจ้าเป็นปลาไม่ใช่หรืออย่างไรกัน จมน้ำแค่นี้จะไปตายได้อย่างไร เออหาเปลวเพลิงมันหายไปแล้ว เอ๋เดี๋ยวก่อนสิ มันไม่ใช่แค่เปลวเพลิง ว่าแต่ว่าต้นไม้คุนวูมันหายไปไหนกัน หอเปลวเพลิงนั่น ท่านทูตศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอหาไหนท่านหัวหน้าเผ่าไอเด็กเวรนั่น มันโผล่หน้ามาแล้วอย่างนั้นเหรอหารูปร่างเช่นนี้ หรือว่านี่จะคือนกฟีนิกซ์ในตำนานสินะ ใครกันกำลังสอดแนมข้าอยู่ในความว่างเปล่า แสดงตัวออกมาซะ ช้าก่อน ท่านจอมยุทธตัวข้านั้นมาที่นี่ หาได้ประสงค์ร้ายเรื่องใดไม่ ตัวข้านั้นขอบังอาจถามท่านได้หรือไม่กัน ผู้ที่ทรงพลังเช่นนี้ เหตุใดถึงมายังทะเลแดนใต้แห่งนี้ได้กัน ท่านจอมยุทธ ที่แท้ก็หน่วยยักษ์ชานี่เอง ถ้างั้นก็รีบไปให้มันพ้นสายตาข้าได้แล้ว ฮะคนคนนี้นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ระดับการบ่มเพาะของเขานั้นอยู่เพียงแค่อาณาจักรสวรรค์ขั้นที่สี่เอง แต่ทว่าเหตุใดกัน พลังที่ปลดปล่อยออกมานั้นถึงได้ดูทรงพลังมากมายเช่นนี้ เพียงแค่สายตาคู่นั้นก็ทำให้จิตวิญญาณของข้าสั่นสะเทือนได้ เหตุใดกันทั้งที่ความแข็งแกร่งนั้นเป็นเพียงแค่จอมยุทธขั้นที่สี่แต่เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่ทำลายล้างก่อนหน้านั้น แข็งแกร่งแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ดูท่าว่าพลังที่แท้จริงของเขานั้นน่าจะอยู่เหนือกว่าจอมยุทธขั้นที่เก้าอย่างข้าอย่างแน่นอน อีกทั้งเขาคนนี้นั้นยังรู้จักหน่วยยักษาของข้าอีกอย่างนั้นเหรอ ราชันฉินหมิงนั้นได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า อย่าทำให้ชายผู้นี้โกรธเคืองเป็นอันขาด ท่านจอมยุทธข้าขอทราบนามท่านได้หรือไม่กัน อย่างน้อยข้าจะสามารถรายงานให้กับองค์ราชันของข้าได้ทรงทราบได้ ราชาทะเลแดนใต้อย่างนั้นเหรอ ถ้าหากว่าเขาอยากรู้ชื่อข้าแล้วก็ขอให้เขานั้นมาถามข้าด้วยตัวเขาเองสิ ดูท่าว่าเจ้านั้นคงจะอยากอยู่ที่นี่มากนักสินะ ภายในสามลมหายใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังไม่ออกไป เจ้าจะได้อยู่ที่นี่ ชั่วนิรันดร์หา แย่ละ จิตสังหารรุนแรงเช่นนี้ ดูท่าว่าข้าคงอยู่ไม่ได้แล้วสินะ ท่านจอมยุทธถ้าเช่นนั้นข้าขอตัวก่อน เฮ้ย ผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ช่างมีนิสัยที่แปลกประหลาดคาดเดาไม่ได้เสียจริง หากว่าตัวข้าทำให้เขาขุ่นเคือง ต่อให้ข้าต้องตาย แม้แต่องค์ราชันก็คงจะไม่แก้แค้นให้ข้าหรอก ฮะ ชายผู้นี้สามารถเดินผ่านความว่างเปล่าได้อย่างนั้นเหรอ ดูท่าว่าจะเป็นผู้ที่มีระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 9 อย่างนั้นสินะ ช้าก่อนท่านจอมยุทธอย่าจ้องข้าด้วยสายตาเช่นนั้น ข้าไปแล้วท่านจอมยุทธ <laughs> เฮ้ย ให้ตายสิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวข้านั้นจะสามารถหลอกได้แม้แต่ผู้ที่อยู่ในระดับอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 9 <laughs> เอ้ย ให้ตายสิ ข้าไม่ได้คาดหวังหลังจากที่ทำให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คุนวูได้เกิดใหม่จะก่อให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่เช่นนี้กัน แม้แต่ราชาแห่งทะเลแดนใต้ก็รับรู้ได้อย่างนั้นเหรอ โชคดีเสียจริงที่เปลวเพลิงที่แท้จริงของนกฟีนิกซ์ของข้ายังมีพลังหลงเหลืออยู่ มิฉะนั้นคงไม่สามารถข่มขวัญหน่วยยักษ์ชาได้ง่ายเช่นนี้หรอก <laughs> เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นก็ เอ๊ะ ฮะ ร่างกายของข้ามัน